สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูวิ คุณครูวิไลพรอาจหยุด โรงเรียนคล้ายสอนศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2
จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอ่านแผนภูมิรูปวงกลมได้ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากนักเรียนได้รู้จักแผนภูมิรูปวงกลมไปแล้ว ในคลิปนี้ คลิปที่ 47 นักเรียนจะได้ฝึกอ่านแผนภูมิรูปวงกลม เพราะว่าถ้าเราอ่านได้ถูกต้อง เราก็จะสามารถนำข้อมูลไปใช้ได้ถูกต้องนั่นเอง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ พิจารณาการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปวงกลมต่อไปนี้ สัตว์เลี้ยงที่นักเรียนชั้นป.6 ชอบ มีอะไรกันบ้างเอ่ย ชอบแมว 12 คน สุนัข 20 คน กระต่าย 5 คน และปลาสวยงาม 9 คน คุณครูจะถามนักเรียนว่า แผนภูมิรูปวงกลมนี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใด ใช่แล้วค่ะ แผนภูมิรูปวงกลมนี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนชั้นป.6 ชอบ นั่นก็คือชื่อแผนภูมินั่นเอง อีกสักข้อนะคะ สัตว์เลี้ยงที่นักเรียนชอบมีกี่ชนิด และชนิดละกี่คน ช่วยกันตอบนะคะ สัตว์เลี้ยงที่นักเรียนชอบมี 4 ชนิด ได้แก่ แมว 12 คน สุนัข 20 คน กระต่าย 5 คน และปลาสวยงาม 9 คน คุณครูจะถามต่อเลยนะคะ และสัตว์เลี้ยงชนิดใด มีจำนวนนักเรียนชอบมากที่สุด มีจำนวนเท่าใด ใช่แล้วค่ะ นักเรียนชอบสุนัขมากที่สุด มีจำนวน 20 คน และสัตว์เลี้ยงชนิดใด มีจำนวนนักเรียนชอบน้อยที่สุด และมีจำนวนเท่าใด ตอบกันได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนชอบกระต่ายน้อยที่สุด มีจำนวน 5 คน คำถามต่อไปเลยนะคะ นักเรียนชอบสุนัขมากกว่าแมวกี่คน เก่งมากค่ะนักเรียน เราสามารถคิดได้จากการนำจำนวนนักเรียนที่ชอบสุนัข 20 คน ลบกับจำนวนนักเรียนที่ชอบแมว 12 คน แสดงว่านักเรียนชอบสุนัขมากกว่าแมว 8 คน และจากแผนภูมิรูปวงกลม นักเรียนสังเกตอะไรได้บ้าง ใช่แล้วค่ะ ข้อมูลที่มีปริมาณมากกว่า จะมีพื้นที่ในวงกลมมากกว่านั่นเอง มาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อนะคะ แผนภูมิรูปวงกลมนี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใด ใช่แล้วค่ะ แผนภูมิรูปวงกลมนี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนเค้กรสชาติต่างๆ ที่ร้านเบเกอรี่ขายได้ในเวลา 1 สัปดาห์ ซึ่งนักเรียนสามารถดูได้จากชื่อของแผนภูมินั่นเอง คำถามถัดไป ร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสชาติใดได้มากที่สุดจำนวนกี่ชิ้น ร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสมะพร้าวได้มากที่สุดจำนวน 211 ชิ้น และร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสชาติใดได้น้อยที่สุดจำนวนกี่ชิ้น ร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสชาเขียวได้น้อยที่สุดจำนวน 58 ชิ้น และคำถามถัดไป ร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสวานิลามากกว่าเค้กรสชาเขียวจำนวนกี่ชิ้น นักเรียนลองช่วยกันหาคำตอบนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้คำตอบเหมือนคุณครูไหมเอ่ย ลองมาดูคำตอบของคุณครูกันนะคะ เรามีวิธีการคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ นำเค้กรสวานิลา 125 ชิ้น ลบกับเค้กรสชาเขียวจำนวน 58 ชิ้น แสดงว่าร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสวานิลามากกว่าเค้กรสชาเขียวจำนวน 67 ชิ้น คำถามถัดไป ในเวลา 1 สัปดาห์ ร้านเบเกอรี่ขายเค้กได้ทั้งหมดกี่ชิ้น ซึ่งนักเรียนสามารถดูได้จากตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถดูข้อมูลได้จากแผนภูมิรูปวงกลม และนำจำนวนทั้งหมดมารวมกัน ก็จะได้ 106 บวก 58 บวก 125 บวก 211 เท่ากับ 500 ชิ้น คุณครูขอเพิ่มระดับความยากขึ้นอีกนิดนะคะนักเรียน ด้วยคำถามนี้ ร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสวานิลา คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนเค้กทั้งหมดที่ขายได้ในเวลา 1 สัปดาห์ เรามีวิธีการคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน อันนี้เราต้องแปลความหมาย แปลความจากโจทย์ก่อนว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนเค้กทั้งหมด ว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะ ก็คือเราต้องเทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์ก่อนค่ะ ซึ่งเราสามารถเทียบได้ดังนี้ เค้กทั้งหมด 500 ชิ้น เป็นรสวานิลา 125 ชิ้น ถ้ามีเค้กทั้งหมด 1 ชิ้น เป็นรสวานิลา เศษ 125 ส่วน 500 ชิ้น ถ้ามีเค้กทั้งหมด 100 ชิ้น เป็นรสวานิลา 100 คูณ เศษ 125 ส่วน 500 ชิ้น ซึ่งคำนวณออกมาได้เท่ากับ 25 ชิ้น แสดงว่าร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสวานิลา คิดเป็น 25% ของจำนวนเค้กทั้งหมดที่ขายได้ในเวลา 1 สัปดาห์นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะนักเรียน แสดงว่านักเรียนยังสามารถจำเรื่องการคิดเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ งั้นเราไปดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ ร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสช็อกโกแลตน้อยกว่าเค้กรสมะพร้าวคิดเป็นร้อยละเท่าใด เราจะมีวิธีหาคำตอบอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องเทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์ก่อนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์นั้น เราต้องมาช่วยกันหาคำตอบนี้ก่อนนะคะ ว่าร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสช็อกโกแลตน้อยกว่าเค้กรสมะพร้าวจำนวนเท่าใด โดยเราสามารถนำจำนวนเค้กรสมะพร้าว 211 ชิ้น ลบเค้กรสช็อกโกแลตจำนวน 106 ชิ้น แสดงว่าร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสช็อกโกแลตน้อยกว่าเค้กรสมะพร้าวจำนวน 105 ชิ้น จากนั้นหาว่า 105 ชิ้น คิดเป็นร้อยละเท่าใด โดยเราสามารถเทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์ได้ดังนี้ ขายเค้กทั้งหมดได้ 500 ชิ้น ขายเค้กรสช็อกโกแลตได้น้อยกว่าเค้กรสมะพร้าว 105 ชิ้น ถ้าขายเค้กทั้งหมดได้ 1 ชิ้น ขายเค้กรสช็อกโกแลตได้น้อยกว่าเค้กรสมะพร้าว เศษ 105 ส่วน 500 ชิ้น ถ้าขายเค้กทั้งหมดได้ 100 ชิ้น ขายเค้กรสช็อกโกแลตได้น้อยกว่าเค้กรสมะพร้าว 100 คูณ เศษ 105 ส่วน 500 ซึ่งคำนวณออกมาได้ 21 ชิ้น แสดงว่าร้านเบเกอรี่ขายเค้กรสช็อกโกแลตได้น้อยกว่าเค้กรสมะพร้าว คิดเป็นร้อยละ 21 ของจำนวนเค้กทั้งหมดที่ขายได้ในเวลา 1 สัปดาห์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนได้ลองฝึกอ่านข้อมูลในแผนภูมิรูปวงกลม ตอนนี้เรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ การอ่านแผนภูมิรูปวงกลม เริ่มจากอ่านชื่อแผนภูมิเพื่อดูว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไร จากนั้นพิจารณาตัวแผนภูมิว่ามีกี่รายการอะไรบ้าง และแต่ละรายการมีจำนวนเท่าใด การเปรียบเทียบจำนวนของแต่ละรายการ นอกจากใช้การเปรียบเทียบจากตัวเลขที่แสดงเป็นจำนวนนับแล้ว อาจเปรียบเทียบจากพื้นที่ของแต่ละส่วนในวงกลม โดยพื้นที่ที่มากกว่าจะมีปริมาณมากกว่านั่นเอง
ต่อไปครูวิจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 10.2 หน้าที่ 104 และ 107 หรือนักเรียนสามารถสแกนได้จาก QR Code นี้ได้เลยนะคะ การอ่านแผนภูมิรูปวงกลมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าการอ่านแผนภูมิรูปวงกลมยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ